Audio Jungle.
สวัสดีครับ มาดูข่าวนี้กันครับ สะดุดตาเพราะว่ามีประกาศแบบราชกิจจานุเบกษาเลยนะฮะ เอ๊ะ มันยังไงเนี่ย ประกาศแล้วหลักเกณฑ์ช่วยกรณีแพ้วัคซีนโควิด จ่ายสูงสุด 4 แสน ครับผม ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักงาน หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นกรณีผู้รับบริการได้รับความเสียหายจากการรับวัคซีนโควิด โอ้โห อันนี้แสดงว่าได้กันทุกคนนะฮะสำหรับ คนที่ไปฉีดมานะ เมื่อวันที่ 22 นะครับ พฤษภาคม 2564 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นกรณีผู้รับบริการได้รับความเสียหายจากการรับวัคซีนป้องกัน โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 นะฮะ กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นกรณีผู้รับบริการ ที่เป็นประชาชนไทยทุกคนได้รับความเสียหายจากการรับวัคซีนโควิด -19 นะครับ ตามประกาศสำนักงาน หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ มาตรงนี้เลยฮะมีเงื่อนไขและ รายละเอียดเบื้องต้นดังนี้ ความเสียหายที่เกิดจากการรับวัคซีนเบื้องต้น โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ โรคโควิด -19 ที่จะเป็นเหตุ ให้ได้รับ เงินช่วยเหลือเบื้องต้นตามประกาศนี้จะต้องเป็นการเข้ารับวัคซีนตามแผนงานโครงการหรือกิจกรรมการป้องกันและขจัดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 จากรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายและ ให้รวมถึงความเสียหายที่เกิดจากเหตุสุดวิสัยจากการรับวัคซีนดังกล่าวด้วยทั้งนี้ไม่รวมถึงวัคซีนทางเลือกที่ให้บริการโดยสถานบริการของเอกชนซึ่งเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากผู้รับบริการ ประเภทความเสียหายที่เกิดจากการรับวัคซีน ป้องกัน โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 และอัตราการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นแบ่งเป็น 1. เสียชีวิตนะฮะเสียชีวิตนะครับ หรือ ทุพพลภาพอย่างถาวรหรือเจ็บป่วยเรื้อรังที่ต้องได้รับการรักษาตลอดชีวิต และมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการดำรงชีวิตจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นได้ในอัตราไม่เกิน 400,000 บาทครับ 2. สูญเสียอวัยวะหรือพิการที่มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต อันนี้แบบสูญเสียนะไม่ตายนะอันที่1ตายเลยนะอันที่2แค่สูญเสียนะครับ อันที่1นี่ เรียกว่า พิการหรือขั้นเสียชีวิตนะฮะ มีผลต่อการดำเนินชีวิตนะครับจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น ในอัตราไม่เกิน 240,000 บาทครับสำหรับการสูญเสียอวัยวะหรือพิการนะฮะ พิการและสูญเสียอยู่ตรงนี้ครับ แต่ถ้าเป็นเสียชีวิตและ ทุพพลภาพนะครับอย่างถาวรนะครับเจ็บเรื้อรังนะครับก็จะเป็นข้อ1ฮะ เต็มๆครับ 400,000 ครับ 3. บาดเจ็บหรือเจ็บป่วยต่อเนื่องจากการได้รับวัคซีนโดยมีความเห็นของแพทย์ผู้ตรวจรักษาประกอบด้วยจ่ายเงิน ช่วยเหลือนะฮะเบื้องต้นในอัตราไม่เกิน 100,000 บาทครับอันนี้ในกรณีข้อที่3นะครับบาดเจ็บนะครับหรือว่าป่วยแบบต่อเนื่องนะฮะ เพราะว่าเกิดจากวัคซีนที่ได้รับไปนะครับก็จะต้องมีความเห็นและวินิจฉัยจากแพทย์นะฮะประกอบด้วยเช่นกันนะครับ ก็ นี่เป็นข้อมูล นะฮะเป็นรายละเอียดนะครับซึ่งผมได้อ่าน ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จากราชกิจจานุเบกษานะฮะ ฐานเศรษฐกิจเขียนเจมความอ่านขอบคุณครับ